สวัสดีครับ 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 มีข่าวด่วนยามเย็น เอฟ ซี ครับ โอ้โห ไม่ชาละวันนะครับ มาโพสต์สี่ทุ่มเลย เอฟ ซี ครับ โอ้โห นะครับ ขอให้โชคดีนะครับนะ พี่โลนโชคดีนะครับนะ กับ กับอ่าดำนะครับ ขอให้โชคดีนะครับนะ ล่าสุดนะครับ โอ้โห ไม่ชาละวันนะครับ โพสต์ยาวเหยียดเลยสิครับ เดี๋ยวเราจะมาอ่านให้ เอฟ ซี เข้าใจนะครับ งานเข้าแล้วครับ งานเข้าอี อีดำกับโลนนะสิครับ หนูทิ้งให้ปะปะตายทิ้ง เอาใจช่วยดำและโล้น แผนเอาฎีกานี้ไปยื่นร้องขอความเป็นธรรมต่ออัยการ เอ้า หรืออาจจะสู้ช่วงช่วงนี้ในศาล ไปให้สุดนะ แผนลิงแก้แห ยิ่งแก้ยิ่งมัด ยิ่งแก้ยิ่งพันตัวเอง ตายหมู่ เอฟ ซี ครับ เตือนไว้ก่อน ระวังจะโดนเบิกความเท็จในคดีอาญาโทษสูงสุดไม่เกิน เจ็ด ปี นะจ๊ะ นอกจากข้อหาในคดีป่าไม้แล้ว ใครที่ให้การหรือเบิกความเท็จ จะโดนบวกโทษเพิ่มไปด้วย โอ้โห งานเข้านะครับซี ฎีกาที่ยกขึ้นมานี้จะอธิบายง่ายๆเป็นภาษาชาวบ้านนะ สิ่งที่เหมือนกับคดีดำคือเป็นเขตป่าสงวน ออกกฎกระทรวงและปิดประกาศให้ประชาชนทั่วไปทราบว่าเป็นป่าสงวนแห่งชาติเหมือนกัน และที่เหมือนกันอีกคือดำนะครับ ยอมรับในการให้ถ้อยคำต่อเจ้าพนักงานป่าไม้ว่าได้เข้าไปทำประโยชน์จริงตามหลักฐานในคลิป วิดีโอและปรากฏตรงหน้าต่อเจ้าพนักงาน ในฎีกานี้ยกมาเทียบเคียงมีคล้ายกันแค่นี้ นะครับ คล้ายกันแค่นี้ที่เหลือไม่มีใครใกล้เคียงเลย ดังนี้ กฎหมายป่าไม้ไม่เหมือนกฎหมายอาญาอื่นตรงที่มาตรา ห้าสิบห้า ผู้ใดครอบครองป่าที่ได้ถูกแผ้วถางโดย ฝ่าฝืนต่อบทบัญญัติแห่งมาตรา ก่อน เช่น ห้ามมิให้ผู้ใดแผ้วถางเผาป่าหรือกระทำด้วยประการใดๆอันเป็นการทำลายป่า หรือเข้ายึดถือครอบครองป่า พื้นต้นเอง พื้นตนเอง หรือผู้อื่น เว้นแต่จะกระทำภายในเขตที่ได้จำแนกไว้เป็นประเภทเกษตรกร เกษตรกรรม หรือได้รับใบอนุญาตจากพนักงานเจ้าที่ให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าบุคคลนั้นเป็นผู้แผ้วถางนั้น โอ้โห เอฟ ซี ครับ มาตรานี้คือบทสันนิษฐานความผิดไว้ก่อนเป็นกฎหมายเฉพาะของป่าไม้บทสันนิษฐานนี้ผู้ต้องหาหรือจำเลยต้องนำพยานหลักฐานไปหักล้าง ที่หลายคนยังไม่รู้กฎหมายอาญาอื่นจะสันนิษฐานไว้ก่อนว่า ผู้ถูกกล่าวหายังเป็นผู้บริสุทธิ์และผู้ใดกล่าวหาผู้นั้นนำสืบ อธิบายง่ายคือชุดพยัคฆ์ไพรลงพื้นที่ตรวจสอบนางดำ ยอมรับว่าได้เป็นเจ้าของและได้เข้าทำประโยชน์ตรงนั้นจริงพร้อมกับพาเดินสำรวจชี้แปลงตรงตามพิกัดที่เจ้าที่ได้ข้อมูลมา เจ้าที่จึงเข้าร้องทุกข์กล่าวโทษต่อพนักงานสอบสวน ถ้าวันนั้นนะครับ ไอ้หนุ่มรถไถอยู่ในวันที่ลงพื้นตรวจสอบด้วย และยังจดทะเบียนสมรสกันอยู่ ก็จะโดนแจ้งความร่วมไปด้วย ต่อมาสั่งฟ้องต่อพนักงานอัยการตามพรบป่าไม้และพรบป่าสงวน จึงเป็นคำตอบว่าเหตุใดนะครับหนุ่มรถไถจึงไม่โดนไปด้วยเพราะกฎหมายป่าไม้มีบทสันนิษฐานความผิดไว้ก่อน เจอซึ่งหน้าจับซึ่งหน้าไม่เจอตัวเจอคนทำผิด ยึดของกลางแจ้งความได้เลยเจอผู้ใดรับเจอผู้ใดรับสารภาพว่าได้กระทำผิดในพื้นที่ป่าไม้ ร้องทุกข์กล่าวโทษได้ทันทีแต่ต้องเป็นเหตุการณ์ปัจจุบัน และคำถามว่าทำไม พลปวกไม่โดนไปด้วยตอบ นางพลนางโพลโดนลงโทษไปแล้วนางทำผิดระเบียบของกรมป่าไม้โดยการให้ผู้อื่นไม่ใช่ทายาทหรือพ่อแม่พี่น้องเข้าไปทำประโยชน์โดยไม่รับอนุญาตโทษคือยึด พื้นที่คืนรัฐนี่คือโทษของพลปวกนะครับ และไม่มีสิทธิ์ในพื้นที่ตรงนี้อีกต่อไปนี่คือบทลงโทษ กรณีผิดระเบียบเข้าใจไหมไอ้โล้น ส่วนดำทำผิดกฎหมายตามพรบป่าไม้และพรบป่าสงวน เจ้าที่ป่าไม้ลงสอบข้อเท็จจริง เจ้าที่พยัคฆ์ภัยเข้าร้องทุกข์กล่าวโทษพนักงานสอบสวนมีคำสั่งฟ้องคดีพนักงานอัยการรับสำนวนคดีไว้ต่อมา ทนายโล้นนะครับยื่นคำร้องขอความเป็นธรรมต่ออัยการจังหวัดโอ้โห และยื่นต่อ <coughs> ยื่นต่ออัยการภาคสี่ ขอนแก่น <coughs> และคาดว่าจะไปยื่นต่ออัยการสูงสุดต่อไป ดังนั้น ฎีกานี้จะเอามาเปรียบเทียบเคียงคดีนี้แปลว่าทนายโล้นมีแนวสู้ในช่องที่ว่า ทำไมนางพลปวกและ หนุ่มรถไถไม่โดนไปด้วยอธิบายไปแล้วนะครับอธิบายไปแล้วนะครับโล้นเอาไปฟังกันนะครับโล้นนะ นะครับ ช่องที่สู้คือดำนะครับสำคัญผิดว่าพื้นที่ตรงนั้นเข้าใจว่าสามารถเข้าไปทำกินได้ สำคัญผิดว่านางโพลปวกมีสิทธิ์อยู่แล้วจึงร่วมกันทำกิจกรรมเกษตรนั้น เพื่อที่จะแบ่งรายได้กัน สำคัญผิดว่าการเข้าทำประโยชน์แบบนี้ไม่ผิดกฎหมายใดๆนี่คือการเปิดเผยแนวทางสู้คดีของโล้นแต่อย่าลืมนะการอ้างไม่รู้กฎหมายหมายถึงการกระทำนั้นครอบครอบครบองค์ประกอบความผิดแล้ว ถ้าการกระทำใดไม่ครบองค์ประกอบของความผิดหรือสำคัญผิดในข้อเท็จจริง อันเป็นองค์ประกอบของความผิดและถึงจะยกข้ออ่าเป็นข้อแก้ตัวแก้ตัวได้ ฎีกานี้ที่ยกมาจำเลยในคดีสู้ว่าไม่ทราบว่าการกระทำของตนเป็นความผิดต่อต่อกฎหมาย แต่จะอ้างว่าตนไม่รู้กฎหมายเพื่อให้พ้นความผิดทางอาญาไม่ได้ เข้าใจไหมครับ แต่โล้นต้องทำให้อัยการและศาลเห็นว่าตามสภาพและพฤติการ ผู้กระทำความผิดอาจไม่รู้กฎหมายบัญญัติว่าการกระทำนั้นเป็นความผิด ศาลอาจอนุญาตให้แสดงพยานหลักฐานต่อศาล และถ้าศาลเชื่อว่าผู้กระทำไม่รู้กฎหมาย <coughs> บัญญัติว่าเช่นนั้นศาลจะลงโทษ น้อยฝ่าที่กฎหมายกำหนดไว้สำหรับความผิดนั้นเพียงใดก็ได้นี่ไงโล้นถูกต้องไหมโล้น มึงสู้ในนี้ใช่ปะ แต่อย่าลืมหลักที่ว่าไม่รู้ข้อเท็จ แก้ตัวได้ไม่รู้กฎหมายแก้ตัวไม่ได้ แล้วอย่าลืมว่าดำเคยพูดในคลิปว่าพื้นที่ตรงนั้นเป็นพื้นที่ป่าสงวนตอนกำลังให้อดีตสามีขับรถไถปรับหน้าดิน และต้องไม่ลืมว่าดำไม่ใช่คนนอกพื้นที่ที่จะไม่รู้ว่าพื้นที่ตรงนั้นเป็นพื้นที่ส่วนบุคคล จากสภาพภูมิประเทศแวดล้อมบริเวณนั้นสุดท้ายหลักวิญญูชนคนทั่วไปไม่มีใครมาพื้นที่ ไม่มีใครมาให้พื้นที่ห้าไร่กันฟรีๆ ทุกอย่างต้องมีผลประโยชน์ ตอบแทน ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินเงินทองหรือผลประโยชน์ทางอ้อมทางอ้อมจากรายได้พืชผลทางการเกษตร ย่อมต้องมีข้อแลกเปลี่ยนและการตกลงเพื่อให้ผู้อื่น เข้ามาทำประโยชน์นั้นมีเจตนาสุจริตหรือไม่มีสิทธิ์จงใช้ไปหมดสิทธิ์นั้นเมื่อไหร่กฎหมายจะตัดสินในเร็วๆนี้โอ้โห เฮ้ยยินดีครับ บอกแล้วเนี่ยจระเข้โพสต์ตามนี้ ตามนี้เลย ไม่ต้องไปอะไรเยอะตามจระเข้โพสต์เลยจ้า นะครับชัดกันยัง มีโอกาสเลื่อนเลื่อนไปซะสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวเขาจะตัดสินเอง อืม เข้าใจไหมแจ๊ะแจ๊ะ เนี่ยอธิบายแบบบ้านๆนะอยากเข้าใจมากเลย นะครับ ไม่รู้ ไม่ใช่ว่าไม่ผิด เข้าใจไหมไอ้โลน อืม